พลอยโต้ง หวานออกสื่อ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ทำเอาคนโสดตายเรียบเลยค่ะ กับช็อตสุดหวานของพลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพีค่ะ ที่โต้งทูพีเนี่ยเซอร์ไพรส์พร้อมช่อดอกไม้กลางวงสัมภาษณ์กับงานฉลองความสำเร็จของดีนไดนาสตี้ทางด้านมัมพลอยนะคะ บอกเลยว่าเขินสุดๆค่ะ ที่โดนเซอร์ไพรส์กลางวงสัมภาษณ์และด้วยช็อตนี้ค่ะทำให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยยิงคำถามเลยว่าโต้งเนี่ยเซอร์ไพรส์บ่อยไหมมัมพลอยนะคะ บอกว่าเขาไม่ค่อยเป็นคนโชว์ชีวิตนี้พลอยไม่เคยปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยงงมากเลย พี่ๆสื่อก็ถามอีกว่าจะมี feel คุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่า มัมพลอยนะคะ บอกว่าคำว่าแต่งงานมันอาจจะเร็วไปสำหรับเรา พอโตแล้วไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงาน แต่อยากมี partner ที่อยู่กับเราไปตลอดในวันที่ดี วันนี้และพรุ่งนี้ก็โอเคแล้ว บางคนแต่งไปอนาคตเลิกกันก็มี แต่พลอยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เรายังดีอยู่ด้วยกัน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะมัมพลอยเนี่ยอายุ สี่สิบ ปีแล้วค่ะขอแค่แบบนี้ก็โอเคแล้ว แม่พลอยเนี่ยเรียกได้ว่า happy นะจุดนี้ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าพี่ๆนักข่าวและสื่อมวลชนเนี่ยยิงคำถามต่อเนื่องเลยค่ะว่าโต้งเนี่ยคลั่งรักจริงไหม แม่พลอยนะคะ ก็บอกว่าโต้งเขาคลั่งรักก่อนพลอยก็เลยคลั่งรักตามเขา ตอนนี้เรียกได้ว่าคลั่งรักพอๆกันสำหรับเส้นทางรักของเขาทั้งคู่นะคะแอดมินเคยทำคลิปไว้แล้ว ก็ลองไปกดย้อนหาดูกันได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคลียร์ชัดๆทุกความสัมพันธ์สำหรับโต้งทูพีและพลอยเฌอมาลย์ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
Eco Com Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ พี Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์